โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหลืองอ้อยหอย เป็นตาแซ่บอยู่ได้ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย ปั่นข้าวหน้าปีพี่น้องเอ้ย รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายของปีเนาะ เพราะว่าก็ยังบ่ทันได้ปั่นจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ย ปั่นทีเดียว บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบมื้อนี้ จั่งใดก็ลุ้นนำกันนี่เด้อพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตาก็มาเฮ็ดอยู่ครัวกินให้ทางเจ้าของปั่นข้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย คนงานเพิ่นก็หลายคนสมควรได้ สี่ห้าหกคนพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นน่ะกำลังขุนเขียวช่วยกันอยู่ตอนนี้ ก็หลายๆคนมาปั่นข้าววันนี้พี่น้องเอ้ย สบายดีป้าลุง สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันมื้อนี้ ปั่นข้าวนาปีเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้นะครึ้มสะลึมสะลัวพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็ฝนตก จิบจับจิบจับแล้วมื้อเช้านี่ <laughs> สบายดี มินตามานะ มาปั่นข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาปั่นข้าวเด้อ อย่าจกปากนะลูก สบายดีป้าลุงนี่ สบายดีป้าลุงนะ ป้าลุงเบิ่งนั่น ปูย่า บ่ฮู้ว่าฝนสิลงมาอีกหรือบ่พี่น้องเอ้ย ปวดปั่นข้าวมื้อนี้ <laughs> ปั่นข้าวฝนตกห้ามพร้อม คือว่าอะไรหลีกเลี่ยงบ่ได้ ปรากฏการณ์นานา ปรากฏการณ์ของธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ เครื่องปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย รอกะหลายวันแล้วได้ โทรให้เพิ่นมาปั่นนี่ก็ได้ยากสมควรอยู่ เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้หั้นนะ เขาเจ้าปั่นข้าวเกือบทุกๆท่งเลยพี่น้องเอ้ย ทุกท่งนาหั้นแหละเนาะ ขุนเขียว เพราะว่าไผก็แล้วหลายแล้วช่วงนี้ ก็เลยรถปั่นข้าวนี่ก็บ่หลายเครื่องปานใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย ในบ้านนี่ประมาณสามเครื่องที่เพิ่นเคลื่อนที่ตอนนี้เนาะ สามเครื่องสี่เครื่องนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่านาเขาเจ้าเฮ็ดนี่มันก็หลายท่งสมควรอยู่เนาะ ใช่ หนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังเตรียม
แม่มินตา แม่มินตาได้อย่างเนาะเฮ็ดกินให้คน ปั่นข้าวกินนี่
หาได้แซ่บเด้อ
กำลังเตรียม
ขายหัวน้อยบ่ฮะ กินได้ขนมนะ
<laughs> กำลังเตรียม
กำลังนึ่งข้าวฮ้อนๆเลยนี่ กินได้ขนม
เบ็ดเว้ย
<laughs>
การกินอีก เจ็ดยัง
เบิดแล้วครับปลูก
ปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย
ไปพันมัน
ปั่นข้าวมาในรุ่นน้ำกันเด้อว่าสิได้จักสอบพี่น้องเอ้ย เนาะมินตาเนาะ โดยสบายดี เจ้าก็กินขนมแซ่บแท้ มื้อนี้นะปั่นข้าวมืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเอ้ย ฝนตกพ่อมื้อเช้านี่
สบายดีพี่น้อง รอรุ่นกันว่าสิได้จักสอบตามเฮ็ดมานี่ได้อยู่100ปลาย <laughs> ตามเมื่อยนี่ เนาะ
เมื่อยแห้งว่ะ
เมื่อยหลายเนาะ มื้อนี้ก็สบายมื้อนี้เนาะแล้วสุดท้ายแล้วมื้อนี้
เมื่อสุดท้ายเมื่อนี่พี่น้องเอ้ย
นี่ขนม
จักสิได้จักสอบรุ่นน้ำกันเด้อ
สิได้คานเพื่อคาแห้งเฮ็ดสายอยู่ดอก
ปีแล้วนี่ได้160กระสอบเลยพี่น้องเอ้ยปีนี้บ่ฮู้ว่า สิได้เท่าใดเพราะว่าปีนี้ได้แบ่งออกให้ทางอะนะน้องชายเฮ็ดนำอะนะก็ ได้รุดอยู่พี่น้องเอ้ย สิได้รุดเก่าบ่หรือจังใด เพราะว่าปีแล้วนี่แหละ ยังบ่ทันได้แบ่งเนาะยังบ่ได้แบ่งหน้าออกนะ เดี๋ยวย่ำบังฮงก่อนพี่น้องเลยสิแล้วแล้วเข้าก็ได้สิเบิดแล้วไว้อะไร <laughs> ตรวจข้าวเดียวเครื่องของไทยเลยพี่น้องเลยโอ้เจ้าเห็ดข้าวเดียว เครื่องข้าเจ้าของแท้รีปั้นข้าวเดียวนึงพี่น้องเลยบ่พอชั่วโมงซ้ำหรือว่าข้าวเฮาหน่อย <laughs> สงสัยข้าวเฮาหน่อยบ่จักเนาะแม่เนาะ
ก็หน่อยแล้วไป หน่อยแล้วจะแล้วไว้ว่าพลังแน่นั่นแล้ว
ปั้นข้าวเดียวนึงพี่น้องเลย
แต่หนอนมันแล้วเลย
กาเครื่องปั้นเพิ่นกาซีเมนต์ของแท้แน่นะเครื่องปั้นเพิ่นก็ได้
แล้วไว้เลย
เก็บจวดเจียดพอดีพี่น้อง เขาก็ได้น้อยเดียวนึง
เวลาไปกินเลย สมมติว่าจ้างคนเลย
คันจ้างแห้งลูกไปเนาะ
จ้างคนหาลาบจ้างนะจ้างทหารนะ ยังมาแล้วซ้ำเดียวเขาแก่เบิด
ແມ່ນ້ອງມິນຕາຊິປີ້ງປີກເປັດພ້ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ ແຕ່ກະເອືອບກ່ອນ ຕອນນີ້ເອືອບກ່ອນ. ໃສ່ຫົວສີໄຄເອືອບໃສ່ອັນນັ້ນກັບປີກເປັດກ່ອນ ຊິມີຫົວສີໄຄໃສ່ມັນຈັ່ງຫອມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂາດບໍ່ໄດ້ມື້ນີ້ກໍຄືຕຳບັກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ເມນູເດັດມື້ນີ້ຕຳບັກຫຸ່ງ ມີຕຳບັກຫຸ່ງ ແລ້ວກະປີ້ງປີກເປັດເນາະ ໃຫ້ຊ່າງອັນນະປັ່ນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ຈົ່ມຫຍັງເດ້ມິນຕາ? ໄຄແນ່ແຕ່ນະ ມືດອັນນະ ຝົນກະໄຄແນ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ກີ້ນີ້ຝົນຕົກ. ເຮັດແນວກິນທ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາຫານທ່ຽງມື້ນີ້ ຕົ້ມເປັດ ແກງເປັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຕຳບັກຫຸ່ງ ອັນນ່າ ແລ້ວກໍປີ້ງພ້ອມເນາະ. ເມນູເດັດມື້ນີ້ກໍຄືຕຳບັກຫຸ່ງ. ເອີຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ປ້າລຸງເບິ່ງແດ່ຫາ ສະບາຍດີ. ນີ້ເຫັນບໍ່ປ້າລຸງນະ? ສະບາຍດີເດີ ໂດຍ ມິນຕາ. ແກງເປັດພີ່ນ້ອງເອີຍ <laughs> ແກງເປັດໝໍ້ບັກໃຫຍ່. ໂອ້ຍ ໃນທີ່ສຸດ ໃນທີ່ສຸດວັນນີ້ກໍມາເຖິງພີ່ນ້ອງເອີຍ ປັ່ນເຂົ້າ ຝົນຕົກຮຳພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມາແລ້ວຝົນ ຝົນຕົກ. ຍ່າງປີກເປັດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ້າຍ ເຫຼັກຍ່າງກໍໄດ້ ເຫຼັກຍ່າງກໍໄດ້. ຢ່າໄປໃກ້ໝາເດ້ລູກເອີຍ ໃກ້ໝາເດີ. ເອົ້າ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เหลืองอ้อยหอยเป็นตาแซ่บอยู่ได้ กินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยปีกเป็ด ย่างปีกเป็ด โอ้พี่น้องเอ้ย จวดจาดไว้หลีเขาเจ้าเฮ็ด
เรื่องนี้
พักเบรกก่อนพี่น้องเอ้ย
เล่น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 
พักเบรกกินข้าวเที่ยงก่อนนะ
ไปมา กลับมา กลับบ้านกระสอบเต็มแล้ว
จวดจาดไว้ขนาดเครื่องเพิ่นนี่
ได้จักสอบนะโคก
บางคน เล่นไม่รับกระสอบมาเมียกระสอบอยู่
ขอโทษ นะโคกอันนี้ได้จักสอบ
ง่ายเลย
เออ
ทำ
เป็นได้อาหารการกินเฮาเป็นได้แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บ
โอ้แต่มังหงพี่น้องเอ้ย ปิ้งแน่แล้วก็มีแกงน้ำ
จะมาสิ่งมันแล้วเนาะ
เครื่องปั่นเพิ่นนี่ของแท้อีหลีเนาะข้าวเดียวนึงเพิ่นปั่นนะ
ถอด
จวดจาดข้าวเดียว
ไรมันยังมาเลย
ข้าวเดียวนึงพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังกองน้อยนึงบัดนี้
มา
ยังกองน้อยนึง
กองเพื่องเนี่ย
เพื่องลายเพิ่นว่า <laughs> กองข่าวว่ายังไงปัดฟันแล้วโอ้ยได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย
ทำงานแต่วีดอก
ได้บ่หลาย หาก็ได้100กว่าสอบ น้อยนึง มีแต่เพื่องพี่น้องเอ้ยกองเอเล่อยู่โอ้โธ่
บัวชอบคน นั่นรุ่น
เศร้าสอบนี่เพิ่นถอดสอบหนึ่งได้นี่เนาะ
แม่น
อย่าเฮ็ดได้ลูก
ร้อยละห้า
เอาปักไว้ไว้ตั้งแต่ก็โทนมาทั้งปักมาทั้งที่
โอ้ยเอาสอบหนึ่งกับปลาในเด้เขาปลูกเพิ่นน่ะ
เอาไปข้าง
พ่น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 โอ้คืนสึนามิผู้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  โอ้ คืนสึนามิลงแล้ว
ข้าขี้ข้านะครับผม
เฮ็ดฮอดจักโมงกลางคืนน่ะ
ฮะ
กลางคืนน่ะเฮ็ดได้จักโมง
ก็อิงตาม
เออ เมื่อคืนนี่จักโมงก็เพิ่นเมื่อคืนนี่
บ่ายโมง
บ่ายโมงบ่เสียงรถนั่นน่ะ
ยาปั้นแต่11 โมงไป
11 โมงแล้วโทรมา
ถือว่าบุกแต่ช่วงนี้แล้วเนาะจักหน่อยก็บางเลยเนาะ
ไปกันแล้วพร้อมกัน
เพราะว่าช่วงนี้ไผก็ อยากแล้วหั้นนะขีนฝุ่นเขียวช่วงนี้ มืดฟ้ามืดฝนน้ำพี่น้องเลยมื้อนี้
หรือ3 ล้านสิไม่ยังมันก็บ่7 โมงแรกเนาะ3 ล้านนี่นะ
3 ล้านนี่นะบ่ข้ามดอกมื้อนี่นะ ไปจังได๋นี่ก็หน้าบ่ยุ่งนี่ก็บ่หลายปานใด
ว่าเฮ็ดปับปับเรา
งอแต่
ไปตั้งรถตั้งล่างเพิ่มมือ
สิงอแต่แก่เพื่องไปไว้
เครื่องปั่นเพิ่นนี่เพิ่นใช้จักรถไถนาได้นี่ใช้นี่เนาะ โอ้โธ่โธ่ ของแท้ของแท้เลยได้ใส่จักนี่น่ะเนาะ โธ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่จักรถไถนาก็ง่ายอยู่ได้ใส่แบบนี้แบบนี้ก็ได้เนาะ ง่ายอยู่ รอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ยโอ้แล้วแล้ว ถือว่าหลายชั่วโมงสมควรพี่น้องเอ้ย นับทางนี้ <laughs>
มาร้อยเท่าห้า
ฮะ
มาร้อยห้าเท่าหกแล้ว
อืม
ร้อยห้าเท่าหก
ว้าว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  สรุปพี่น้องเอ้ยสรุปแล้ว เรียบร้อย โอ้ย
เนาะ เอาอีไปใกล้เอ้ยไปใกล้เอ้ย
ญาติอีนางแล้วบาดนี้ญาติอีนางแล้วญาตินางบัวสวรรค์แล้วบาดนี้
สรุปแล้วเรียบร้อย
บัวสวรรค์เฮ็ดเรียกแล้ว
สรุปแล้วเรียบร้อยโอ้ยได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย ได้128บ่128สอบพี่น้องเอ้ย นอนเฝ้าเบิดปี <laughs> นอนเฝ้าแต่เดือนน่ะนะเดือนหกคุณพี่น้องเอ้ยเดือนห้าเดือนหกคุณ โอ้ได้128สอบ สิฮอด30ก็บ่เนาะ
โอ้ยปี2 ปีแล้ว ผู้ดียังบ่บัดเยอะของคน30คน
<laughs> คือว่าแหละคนบ่หลายจำแห้งเฮาเฮ็ดได้ อ๋อขนาดเข่าซ้ำกองเพื่องนี่แต่ละคักเนาะ
ได้หลายเบิ่ง
โอ้ กองจนเทินอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> คักกะลีกองเพื่องนี่ ของมากใจกองเพื่องพุ่น สรุปแล้วได้128สอบนึงได้พี่น้องกันบ่หลาย เฮากะเทียนอีก
หลายแค่หรอกกูปั่นได้ร้อยนึงเลยเราไปแล้ว
หางเฮากะเทียนอีกเนาะก็สิ ได้เพิ่มอยู่หากแจ็คสิเท่าใดก็ยามันบัดนี้ ได้เท่าใดก็ช่างบัดนี้
กูได้กูได้แค่แปดกูก็ว่าร้ายได้กูนะ
<laughs> ทางนั้น
<laughs>
หน้าเพิ่นหน้าบ่หลายเด้
บ่ มึงเข่าบ่งามแล้ว
เขาเป็นบัวนะส่วนหลายนะเนาะ พี่น้องเอ้ยสรุปแล้ว ปั่นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเข้าหน้าปีนี้ มาเฝ้านาตั้งแต่เดือน 5 เดือน 6พี่น้องเอ้ยหาก็แล้วเมื่อนี้ <laughs> สรุปเรียบร้อย ได้เข่า100 กว่าสอบพี่น้องเอ้ย128 สอบ เพิ่นเอาไป 6 กระสอบพี่น้องเอ้ยค่ะเพิ่นปั่นเนาะ เพิ่นกระแทมให้นะแม่น้องมินตาได้กำไร8 สอบได้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเจ้าของปั่นเพิ่นเจ้าของรถปั่นเพิ่นนี่ใจดีดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้นะ ส่วนลดเนาะบ่นาเนาะ เพิ่นให้ส่วนลดพิเศษ8 สอบพี่น้องเอ้ยอุ้ยเข่านั้นปั่นคิดว่าสิได้หลายพี่น้องเอ้ย <laughs> รูปหลายอยู่เด้ รูปเก่าอยู่ เพราะว่าปีนี้นะหน้าที่แม่น้องมินตาเฮ็ดนี่แยกเป็นสองส่วนหั้นนะพี่น้องเอ้ย ส่วนหนึ่งก็แบ่งให้น้องชายเฮ็ดเนาะเพิ่นก็ เอาไปเฮ็ดส่วนหนึ่งพี่น้องเอ้ย กับบ่หลายดอกเล่าก็ได้ ยังบ่ทันได้ปั่น สรุปรวมแล้วได้128 สอบ ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยสำหรับปีนี้ก็ได้ก็ถือว่าสูงสมควรอยู่ จังใดก็มาฮอดนี่ก็แม่น้องมินตาต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยอันใดบ่สมมาพาควรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย เอาไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี